คำควบกล้ำ คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะที่ควบหรือกล้ำกับตัวรอเรือลอลิงวอแหวน ออกเสียงควบหรือกล้ำเป็นคำเดียวกัน คำควบกล้ำแบ่งออก โทษนะคะแบ่งเป็น2ชนิดนะคะ 1. คำควบกล้ำแท้นะคะคือ คำที่ออกเสียงพยัญชนะต้น ทั้งสองตัวพร้อมกันนะคะ ตัวอย่างคำควบกล้ำนะคะ รอเรือนะคะรอเรือลอลิงวอแหวนนะคะ คำควบกล้ำแท้นะคะ ตัวอย่างคำควบกล้ำแท้ รอเรือนะคะคอรออู อ่านว่าครู กรออาบออ่านว่ากราบ พรอมพร้อมไม่โทพร้อมอ่านว่าพร้อมนะคะ รอเรือ ควบกล้ำนะคะคอรออู ครูนะคะอ่านว่าครู กรออาบอกราบอ่านว่ากราบ พรอมพร้อมไม่โท พร้อมอ่านว่าพร้อมนะคะ คอรออูครู กรออาบอกราบพรอมพร้อมไม่โทพร้อม ต่อไปค่ะลอลิงควบกล้ำนะคะ คอลอองอคลองอ่านว่าคลอง ปลอแอกอแปลกอ่านว่าแปลก ขอลออุยอคลุยคลุยไม่เอกคลุยนะคะขอลออุยอคลุย คลุยไม่เอกคลุยอ่านว่าคลุยนะคะ ต่อไปค่ะวอแหวน วอแหวนควบกล้ำนะคะ ขอวออะกอขวัก ขอวอ ไอไขวไขวไม่เอกไขวขวักไขวอ่านว่าขวักไขว ต่อไปค่ะขอวออะยอขวัญ อ่านว่าขวัญ นะคะ ยอผู้หญิงอยู่นะ เป็นคำว่าขวัญนี่ เป็นคำไม่ตรงมาตรานะคะเวลาอ่านออกเสียงเสมอมี นอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ เวลาอ่านก็ต้องออกเสียงเป็นนอหนูนะคะ ตัวผู้หญิงนะคะอยู่ในแม่กลนะคะ เวลาอ่านออกเสียงเสมอนอหนูเป็นตัวสะกดกวอางอกวาโทษนะคะกวอางอกวาง อ่านว่ากวางนะคะ ต่อไปค่ะ 2คำควบกล้ำไม่แท้คือคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำแต่ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าตัวเดียวหรือออกเสียงเปลี่ยนไป เป็นเสียงพยัญชนะตัวอื่นแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ 1. พยัญชนะตัวหน้าเป็นตัว จอจานนะคะซอโซ่ สอสลาสอเสือนะคะควบกับตัว รอเรือนะคะจะออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น นะคะไม่ออกเสียงรอเรือควบนะคะ จอรอนะคะจอรออีงอจริงนะคะอ่านว่าจริงนะคะ ไม่ออกเสียงรอเรือนะคะจอรออีงอ จริงนะคะ แต่จะต้องเขียนรอเรือนะคะถึงจะเป็นคำควบแต่เป็นคำควบไม่แท้นะคะออกเฉพาะเสียงจอจานจอรออีงอจริงนะคะอ่านว่าจริงต่อไปค่ะ ซอโซ่นะคะควบกล้ำกับรอเรือนะคะ ซอ ควบกับรอนะคะซอโซ่นะคะควบกับรอเรือนะคะ ซอรอไอไซไม่โทไซนะคะ อ่านว่าไซ ต่อไปค่ะ สอสลากับรอเรือควบกล้ำกันนะคะสอรอเอาเสาไม่โทเศร้านะคะไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ สอรอเอาเสาไม่โท เศร้านะคะอ่านว่าเศร้านะคะ ต่อไปค่ะ สอเสือกับรอเรือควบกล้ำกันนะคะควบกันนะคะ อันนี้ควบไม่แท้นะคะเพราะว่าออกเสียงแต่ออกเสียงรอสอเสือเพียงตัวเดียวรอเรือไม่ออกเสียงนะคะ สอรออยสอยไม่โทสร้อยนะคะอ่านว่าสร้อยนะคะรอเรือไม่ออกเสียงเลยนะคะตรงนี้นะคะ ออกเสียงเฉพาะสอเสือนะคะ อันนี้จอจานนะคะควบกล้ำกับมีรอเรือก็เป็นควบไม่แท้นะคะออกเฉพาะจอจาน ซอโซ่กับรอเรือก็เหมือนกันนะคะควบไม่แท้ก็ออกเสียงเฉพาะ ซอโซ่นะคะสอสลากับสอสลากับรอเรือก็เหมือนกันนะคะออกเสียงเฉพาะ สอสลาซึ่งสอสลาเวลาอ่านก็ต้องเป็นออกเสียงเหมือนกับสอก็คือสอเสือนั่นเองนะคะ สอสลาเวลาอ่านก็อ่านออกเสียงเป็นสอเสือนะคะ สอเสือกับรอเรือควบกล้ำกันรอเรือไม่ออกเสียงนะคะออกเสียงเฉพาะสอเสือเป็นคำควบไม่แท้นะคะสอรออยสอย ไม่โทสร้อยนะคะ สอเสือออกเสียงเฉพาะสอเสือนะคะรอเรือไม่ออกเสียงสอรออยสอยไม่โทสร้อยอ่านว่าสร้อยนะคะอันนี้คือคำที่คำควบกล้ำไม่แท้นะคะออกเสียงเฉพาะตัวหน้าจอจานซอโซ่สอสลาและก็สอเสือนะคะ ไปค่ะ ข้อ2พยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวทอทหารนะคะตัวทอนะคะทอทหารนะคะควบกับตัวรอนะคะรอเรือนะคะทอทหารควบกับตัวรอเรือจะออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ทอรอออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ อันนี้คือทอ นี่รอนะคะทอรอออกเสียงเป็นซอนะคะซอโซ่นะคะเป็นเสียงซอนะคะ อันนี้ทอทหารแต่เวลาออกเสียงก็จะเป็นทออันนี้ตัวรอเรือเวลาอ่านก็จะออกเสียงเป็นรอนะคะซอโซ่เวลาอ่านออกเสียงเป็นซอนะคะ ทอรอออกเสียงเป็นซอนะคะ เช่น นะคะทอรอนะคะ อันนี้ ควบไม่แท้นะคะแต่จะออกเสียงเป็นซอโซ่เป็นเสียงซอนะคะ ซอซึ่งซอโซ่นี้ออกเสียงซอเวลาอ่านก็เสียงซอนะคะ ทอรอออกเสียงเป็น ซอนะคะ ทอรออาบอซาบเห็นไหมคะ ทอทหารตัว ทอกับรอนี่ออกเสียงเป็นซอนะคะ ทอรออาบอซาบนั่นเองซาบ เวลาเขียนต้องเขียนแบบนี้นะคะแต่เวลาอ่านทอรอเป็นซอนะคะซาบตัวนี้นะคะ ทอรอไอ ไซนะคะเวลาอ่านอ่านว่าไซแต่เวลาเขียนต้องเขียนแบบนี้นะคะ ทอรอนะคะ คำควบไม่แท้นะคะ ทอรอไอ ไซนะคะอ่านว่าไซออีนอ อิน ทอรออีซีนะคะ อินซีอ่านว่าอินซีนะคะ ทอรอ ออกเป็นซอนะคะ ต่อไปค่ะ ซับนะคะ ทอรออะพอยอกลันอ่านว่าซับนะคะทอรอออกเป็นซอนะคะ เสียงซอนะคะ ซออะบอซับเห็นไหมคะเวลาเขียนต้องเขียนแบบนี้นะคะแต่เวลาอ่านเป็นซับนะคะทอรอออกเสียงเป็นซอนะคะ ต่อไปค่ะทอรอแอกอแทรกนะคะเวลาเขียนแบบนี้นะคะเวลาอ่านว่าแทรกนะคะทอรอออกเป็นซอนะคะ แทรกนะคะแต่เวลาเขียนแบบนี้นะคะ ทอรอแอกอแทรกแต่เวลาอ่านว่าแทรกนะคะ ต่อไปค่ะทอรออุดอสุด อ่านว่าสุดนะคะ ต่อไปค่ะทรองอทรงอ่านว่าทรงนะคะเวลาเขียนต้องเขียนแบบนี้นะคะ แต่เวลาอ่าน ทรอเป็นเสียงโซโซ่นะคะ ก็ คำว่า คำนี้นะคะนิทรานะคะ อันนี้ทรอไม่ได้ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะอันนี้นิทรานะคะ ทรอตัวนี้ไม่ได้ออกเสียงเป็น ซอโซ่นะคะ นิทรานะคะ นิทรา อันนี้ คำว่านิทรานะคะ นิทรา อันนี้ คำนี้ไม่ได้ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะอ่านว่านิทรานะคะ นอกนั้นนะคะทรอออกเป็นซอโซ่นะคะ คำนี้นิทรานะคะ